สวัสดีครับ วันนี้ทีมงานบ้านนาโซลาร์เซลล์อำเภอบุณฑริกเราได้มีโอกาสมาติดตั้ง ปั๊มโซลาร์เซลล์นะครับ ซึ่งเรามาติดตั้งอยู่ที่บ้าน ยังเหรอ บ้านสมพรรัตน์นะครับ ตัวนี้คือเป็นปั๊ม 600 วัตต์นะครับ 600 วัตต์คือ บ่อของลูกค้าเป็นบ่อ 4 นิ้วนะครับนี่ฮะบ่อ 4 นิ้วแล้วก็ เราก็ได้หย่อนลงไป28 เมตรนะครับ แล้วเราไปดูกันว่า มันจะได้น้ำที่แรงและ สมบูรณ์ขนาดไหน เดี๋ยวเราไปติดตามรับชมกันเลยครับ ไปกันเลยครับ let's go ครับ น้ำของเขานี่ครับ 600 วัตต์นะครับนี่ฮะถือว่าโอเคถือว่าน้ำแรงเลยครับนี่ฮะ แล้วก็เป็นแผงโพลีนะครับโพลี2แผง340 วัตต์นะครับจะได้น้ำที่ว่าถือว่าค่อนข้างแรงเลยนะครับ นี่ฮะโอ้ ว่าพ่อใหญ่ แกจะทำหน้าแรงครับเห็นว่าพ่อใหญ่เฮ็ดหน้าแรงเนาะ
แม่น
พ่อใหญ่นะครับเจ้า
หน้าแรง
หน้าแรง นี่ครับ พ่อใหญ่ยกมือสิเด้ยกมือสิตัว <laughs> นี่นะครับ เจ้าภาพครับเจ้ารูปนี่ครับถือว่าโอเคเลยครับเพิ่นเฮ็ดหน้าแรงเพิ่นอยู่พุ่นส่วนมอนพุ่นน้ำครับผม ถือว่าโอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปดูรอบของตัวตู้ control กันนะครับ ครับตัวนี้จะเป็นตู้ control เขานะครับ ตอนนี้ก็รอบอยู่ที่ 3,100 รอบนะครับ ถือว่าโอเค แดดก็ไม่ถือว่าจัดเท่าไหร่ แผงโพลีก็ถือยกยังให้ ไฟแอมป์ก็ 7.6 แอมป์นะครับ วัตต์ก็ 477 วัตต์นะครับโวลต์ก็ 63 โวลต์รอบก็ถือว่า3,100ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ ตู้ control เราก็เดินสายเรียบร้อยนะครับ อยู่ที่บ้านนาโซลาร์เซลล์ อำเภอบุณฑริกนะครับ ถ้าสนใจยังไงทักทายกันมาได้ครับ วันนี้เราก็ได้มีโอกาสนะครับ ถือว่าโอเคสวยเลยนะครับนะฮะ โอเคเลย วันนี้ก็ทีมงานบ้านนาโซลาร์เซลล์อำเภอบุณฑริกก็ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับบ๊ายบายจุ๊บๆ